เด็กสองตัวยังไม่ตื่น ตอนนี้ก็7 โมงเช้าแล้ว อีกคนน้อง อีกคนพี่ ตื่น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 
ไปแล้วนี่ไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งนี่
นี่เอ้ยเอ้ยกระโดด
มันสองตัวมันจะวิ่งหากัน
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
สองตัวนะฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งมันเห็นกันแล้วมันเห็นกันแล้ว
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงเอ้ยเอ้ย ซูมซูม
มันสู้กันเมื่อวะน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันเป็นเพื่อนกันนะละลงมาหากันแล้วลงมาหากันแล้ว
เออ
เอาแล้ว
อุ้ยหางมันยาวมาก
เดี๋ยวมันจะกัดกันไง
เมาควันไฟนี่แหละไม่ได้เมาอย่างอื่นเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ อยู่เผชิญหน้ากันอยู่
ควันเต็มเลยอะ
ลงแล้วไอ้ตัวนี้ลงมาแล้ว
อยู่ตรงไหนแล้วอะ
นั่นไงอยู่ที่เดิมนั่นแหละเห็นไหม
เอ้ย
อีกตัวนึงยังอยู่ที่เดิมไอ้ตัวฝั่งทางซ้ายเนี่ย
ไปไหนแล้วอะ
พอเหอะ
หนูเมาควันไฟ
เนื้อสเต็กเลย สนุกมากทริปนี้ อร่อย ผมขอ พ่อมึงถ่ายภาพนิ่งบ้างเลยแม่จะเอาไปลง สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกวันที่3ใช่ไหม วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านกากแต่ตอนนี้ก็คือสถานที่ของเราเก็บเต็นท์หมดเรียบ เสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเจอกันข้างล่างที่เราจองห้องพักไว้แล้วจะไปเล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วก็มันมีสไลเดอร์ไหมเราจำไม่ได้มีสไลเดอร์ด้วยเหรอ น่าจะมีสไลเดอร์ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะพอดีไปจอง
แม่น้ำเพชรบุรี
แม่น้ำเพชรบุรีเราจะ
จำจันรีสอร์ท
รีสอร์ทชื่อแจ่มจันทร์รีสอร์ทเราไปจองไว้2 คืนเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณจะลงไปประมาณ 10 โมงประมาณนี้แหละ เนาะ
ไม่หรอกน่าจะ
ก็เดี๋ยว
11:30
11:30
นี่ 10 โมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เอาเหรอ 10 โมงแล้วเหรอ
10:30แล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่แจ่มจันทร์รีสอร์ทเดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายคลิปให้ดูนะว่าเป็นยังไงเราเล่นน้ำยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ชมกันนะ ไปติดตามดูที่แจ่มจันทร์รีสอร์ทตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกลางเขากลางป่าอยู่นะไปละค่ะเดี๋ยวรอดูนะติดตามดูโอเค อ้าวมาถึงแล้วจ้าแจ่มจันทร์รีสอร์ท เมื่อคืนนี้นอนอยู่บ้านกลางนะคะก็เดี๋ยวเราลงมาต่อเล่นน้ำ ตรงนั้นนะคะ เล่นน้ำแก่ง เรามาต่อ เราจะมาเล่นน้ำแก่ง ข้างล่างนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราไปกางเต็นท์อยู่ที่ บ้านกลางแล้ว นี่ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ข้างล่างอยู่ ตรงสันเขื่อนนะ เลยสันเขื่อนมานิดนึงห้องนอนก็จะประมาณนี้ ห้องนอนก็2 ห้องนอน ห้องใหญ่มากค่ะ ห้องใหญ่มาก ห้องน้ำก็สะดวกสบายอยู่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้เราไปผจญภัยมาแล้ว ใช่ปะ นี่อีกห้องหนึ่ง โอ้ห้องน้ำคนละห้องเลยสบายมาก เมื่อคืนนี้เราไปผจญภัยมาก็มีเจอหมีเจอ กระรอกเจอแบบ โอ้โห หลายๆอย่างเลยวันนี้เราก็จะมาต่ออยู่ที่นี่เดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่เด็กๆเล่นน้ำกันเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศที่รีสอร์ทให้ดูเพราะว่ารีสอร์ทที่นี่ก็สวยมากเลยเราชอบ นี่ข้างนอก โอ้ย ข้างบนนู่นเป็นสันเขื่อนนะคะอันนี้เรานอนอยู่ประมาณ หลังสันเขื่อนลงมา ช่วงเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะเต็มหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นี่จะสั่งอาหารก็สั่งได้สั่งมากินที่ห้องได้เพราะมันเป็นร้านอาหารด้วย ปกติเสาร์อาทิตย์นี่จะเต็มต้องจองก่อน โอเค เดี๋ยวจะไปถ่ายที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะใครจะเล่นสระว่ายน้ำก็เล่นได้จะลงว่ายน้ำก็ ว่ายได้แล้วก็ถ้าจะไปล่องแก่งข้างล่างก็ได้ เนาะเดี๋ยวจะ ตอนไปเด็กๆไปเล่นน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะพาเด็กๆไปว่ายน้ำกัน นี่ไปเอาเสื้อก่อนไปเอาเสื้อก่อนพาเด็กๆไปเอาเสื้อก่อน บอกเขาได้ไงบอกเขาได้
ห้อง A2
<coughs> ไปใส่เลย เดี๋ยวถ้าน่าสนุกเดี๋ยวแม่เล่นด้วย <laughs> อ่ะ
เอาขวดใหญ่แล้วกัน
สั่งอาหารก่อน โอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นู่นนู่นนู่นน่าสนุก
ก็ ผัดเก้งอะไรมีไหม ผัดเก้งผัดกวางไม่มีเลยเหรอ
อ้าว โอ้โหแสดงว่าวันนั้นเรากินหมูป่าวะวะเขาบอกผัด้เก้งอ่ะ
โอ ผัดชาปลากดอ่ะ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวหนูรบกวนคุณลูกค้าจดเมนูอาหารให้หนู
อันนี้จดเล่าไปแล้วใช่ไหมเบียร์ไป
เดี๋ยวหนูจะไปเอาเครื่องดื่มให้
ได้
เอานี่เอานี่นู่นมี
ผัดชาปลากดอะไรอีก
แล้วแต่เองเลย อัญชันอัญชันขึ้นไปตรงนู้นก็ได้นู่นนู่นนู่นสไลเดอร์เอา <coughs> นู่นมันมีสไลเดอร์ด้วยนู่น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 มีสไลเดอร์ด้วยนะ สนุกกันใหญ่เลยทีนี้เอา
กุ้งอบวุ้นเส้นไหม
ถามลูกลูกกินหรือเปล่า
ลูกกินกุ้งอบวุ้นเส้นเปล่า ไม่กินเหรอ เอากินกุ้งอบวุ้นเส้น
นี่ กำลังสั่งอาหารอยู่โอ้โห นี่น้ำก็ไม่ลึกมากนะคะกำลังเล่นเลย
แล้วอะไรดี ต้มยำ
คึกคืนกันใหญ่เลย
ทะเลน้ำข้นนะ
เอออะไรก็ได้โอ้ยน่าสนุกอ่ะเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะ
แล้วลูกไม่ขึ้นข้างบนนะลูกอ่ะ
นู่นไปสไลเดอร์ที่
ไปเลย
นู่นไปกระโดดตรงนู้นเลย เอา
ลงไปทั้งตัวเลยแล้วจะไม่หนาวเฮ้ยแต่ว่าสไลเดอร์ต้องขึ้นไปข้างบน
นู่นไปแล้วก็ลงมาเลยอ่ะ
ใครจะขึ้นไปสไลเดอร์พี่ไป ไปสไลเดอร์กัน
ไปเดี๋ยวแม่ตาม <laughs> เดี๋ยวตามไปถ่ายให้เอาป่ะ
แล้วคอยถ่ายตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวไปถ่าย นี่หนูยืนตรงนี้นะ
ไปถ่ายตรงนู้นเลย
ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ก็ได้
พาลูกไปเล่นก่อน เดี๋ยว
ลงมายัง นู่นขึ้นไปสไลเดอร์แล้ว อ้าวแพทลงมาแล้วเหรอ แพท เอาแล้ว กล้าเปล่ากล้าเปล่า เอา <laughs> นอนแพทขึ้นไปตรงนู้นดิ โอ้ย พ่อ ทำไมไม่กล้า ไม่กล้าเหรอ ฮะมันเล็กเหรอ อันชันขึ้นอีกเปล่าเอาอีกเปล่า ขึ้นอีกไหม ไปดิ อย่าจับขาน้องนี่
เฮ้ย เป็นไง ขึ้นไปข้างบนได้นะ
โอ๊ย ไปดีเองกระโดดตรงนั้นดิ เขาเป็นอะไรนั่น เขาเป็นอะไรเขาขึ้นไม่ไหว
ไปก็ไปเล่นแถวนู้นไปว่ายไปตรงนู้นว่ายไปตรงนู้น
เป็นไงน้ำเย็นปะ สนุกกันใหญ่เลย กระโดดลงเลยดิ อ่ะแล้วน้องอ่ะฮะน้องอ่ะ มุดไปตรงนู้นอีกโอ้โหกระโดดใหญ่เลย ฮะเป็นไร
อย่าโดดเอาเท้าลงนะเยอะ
อ้วนจะโดดแล้วอ้วนจะโดดละ <coughs> เอาเต็มที่ไปเลยลูก สนุกสนานกันใหญ่เลย <coughs> ว้าย เมื่อคืนนี้ก็ผจญภัยอยู่ที่บ้านกากอันนั้นก็โอ้โหสมบูรณ์สมบัติใหญ่เลยมา อยู่ในกลางป่าทีนี้ก็มาต่อที่นี่ล่องแก่งล่องแก่งเล่นน้ำหน้าแก่งนี้ เพราะว่าข้างบนเป็นเขื่อนแก่งกระจานนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำลงมากันเนี่ย น้ำมันก็ไม่ลึกมากอ่ะ ตื้นๆ เล่นได้ แต่ว่าก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูนะคะ ที่ให้เล่นนี่ก็คือพ่อเขาดูอยู่ เราก็ไม่กล้าปล่อยลูกมาก นี่สนุกมาก ไปนู่นแหละอ้วนไปนู่นละ น้ำมันลึกขนาดไหนอะ
ก็ถ่ายไว้ก็ได้ถ่ายไว้เล่นก็ได้ดูเล่นๆอะไรนะ
น้ำมันลึกขนาดไหน อ๋อเหรอ
ไม่ลึกแต่มันเชี่ยว
เออมันเหมือนแบบน้ำมันไหลแรงปะ ไม่ตอนนั้นที่ว่า พี่โตม
ฮะ
ตอนนั้นที่ไหลไปตรงนั้นนะมันลึกเหรอ
ก็เท่านี้แหละ
เอ้าแล้วทำไมไหลไปอ่ะ
ก็ไหลมันก็ไหลแต่ว่าเขากั้น
อ๋อเหรอ
ปีนขึ้นไปดิ
จริงๆเราก็อยากลงนะแต่ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้า ปีนได้หรือเปล่า
ปีนได้ไหม
ดูดิอ้าวไอ้น้องก็แกล้งพี่ ซูมซูมซูม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ยโอ้ยได้ ได้ สนุกกันใหญ่เลย โอ้ยก็ได้ อ๋ออ๋อ กระโดดใหญ่เลย เต็มที่เลยอ่ะ ดูดิสองพี่น้องนน โอ้โหโอ้โห โอ้โห สนุกกันใหญ่เลยอ่ะ นี่ค่ะ มา เมื่อกี้นี่ลืมถ่ายบรรยากาศ รอบที่พักให้ดูนะ ก็เลยจะมาถ่ายบรรยากาศ รอบที่พักให้ดูนะ โอ้ยเหนื่อย เมื่อกี้นี่เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก มันจะเป็นโซนๆนะคะ ที่พักเขาก็น่าพักมาก ลงไปข้างล่างก็เป็นล็อกแก่ง จะถ่ายให้ดู ประมาณเนี้ย นะคะรอบๆ ที่พักก็น่าพักมากค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าง มี สระว่ายน้ำด้วย ถ้าจะเล่นสระว่ายน้ำก็เล่นตรงนี้ได้ แต่ของเรา ลงไปเล่นน้ำ ในแก่งเลย ในระหว่างรอกับข้าว คือสั่งกับข้าวคือนานมากวันนี้แขกเขาเยอะมาก อันนี้ห้องพักของเรา ข้างบนก็จะเป็นแบบ นี่สถานที่ นั่งดิ้งได้นะคะ ตอนนี้คือ เขา รู้สึกว่าเขาจะปิดประมาณ5 ทุ่มนี่แหละ ทุกอย่างปิดหมดเลย5 ทุ่ม แต่เราก็นั่งกินหน้าห้องเราได้ นี่ห้องเราห้องเราตรงนี้ ห้อง ในระหว่างรอกับข้าวเราก็จะ เปิดประตู เอาของกินข้างใน ที่เราเตรียมมา ไป พอดีมีเด็กเขามาเปลี่ยนกางเกงเขาเล่นน้ำไม่สะดวก รอกับข้าวไม่ไหว มาเอาหมูไปกินด้วย สั่งกับข้าวเป็นชั่วโมงยังไม่มาเลยอะ แขกเขาเยอะมาก เมื่อกี้นี้ไปถ่ายชมบรรยากาศดูรอบๆแล้วนะคะ ก็นี่ สวยงามมากเขาน่าจะมีห้องเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร ไปเลยดิ ลงไปเลย นี่ ตรงนี้เป็นโซนร้านอาหาร ข้างบน ก็จะเป็นอีก ร้านอาหาร ลูกค้าเยอะมากเลยวันนี้ นี่ เป็นสไลเดอร์ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นร่องแก่งเจริญที่เล่นน้ำ เอากินข้าวเลยลูก เล่นน้ำเหนื่อยแล้วอะโอ้โหโอ้โห กับข้าวก็สั่งมาโอ้ยนี่เป็นชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ เหลือขาดอีกกุ้งอบวุ้นเส้น นี่ต้มยำปลาคัง ก็รสชาติก็อร่อยอยู่นะ อันนี้ก็คือผัดฉาปลาคังปะ เออ แล้วนี่ก็ผัดเผ็ดหมูป่า ให้เด็กสองตัวนี่กิน ทริปนี้สนุกไหมลูก สนุกเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ <laughs> สนุกไหม
เหนื่อยที่ต้องตีขา
เป็นไงบ้าง อันชันจบคลิปให้แม่หน่อยดิ ฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเรา ก็เท่านี้เราขอตัวกินข้าว
กินข้าวก่อนนะ
ต่อ
เออ ไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ต่อพรุ่งนี้ใหม่นะ พรุ่งนี้ว่าจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากนะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวนี่กี่คลิปแล้วเนี่ย